สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาบอกวิธีนะครับปลดเบรกมือใส่เกียร์ว่างให้รถเข็นได้สำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับทำยังไงนะครับ มาดูวิธีการกันครับ อ่านะครับ หลังจากที่เรานะครับ เดินหน้าถอยหลังถอยเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ตอนนี้เราอยู่เกียร์ D ใช่ไหมครับ เราก็จะเลื่อนเกียร์จากเกียร์ D ไปที่เกียร์ P นะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ หลังจากที่เรานะครับใส่เกียร์ D ดันไปด้านหน้าไปหาเกียร์ P เนี่ย มันก็จะขึ้นเบรกมือให้โดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการที่เราจะแก้ไขนะครับให้รถเนี่ยมันเข็นได้ เวลาเราไปจอดขวางชาวบ้านเขา เราไปสนามบินไปสถานที่ต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องจอดขวางมันไม่มีที่จอดเราต้องจอดขวางแล้วนะครับ วิธีการทำให้จอดขวางได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกียร์ D นะครับ เดี๋ยวเราจะผลักไปที่เกียร์ P นะครับ ตอนนี้นะครับเบรกมือนะ เบรกมือยังไม่ขึ้นนะครับอ่าเบรกมือยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ D นะครับ เรากดปุ่มนะครับ ปุ่มนี้นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ ปุ่มนี้นะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับอ่ากดค้างไว้ ห้ามปล่อยโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามปล่อยโดยเด็ดขาด เมื่อเราผลักนะครับ ผลักไปที่เกียร์ P ครับ อ่าหลังจากที่เราผลักไปที่เกียร์ P แล้วนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินี่ตรงนี้ครับอ่านะครับ เราจะต้องปลดนะครับ ปลดเบรกมือไฟฟ้าก่อนนะครับผม โดยขณะที่เรานะครับ มือเนี่ยตรงนี้นะครับ นิ้วตรงนี้ เรายังกดปุ่ม ตรงคันเกียร์ค้างไว้อยู่นะครับอ่ากดค้างไว้อยู่นะ ทีนี้ เราก็ใช้ มืออีกมือนึงนะครับ ปลดเกียร์ไฟฟ้าโดยการ กดลงนะนะครับผม เราก็จะใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับ กดลงอ่ากดเบรกมือไฟฟ้าลงกดแบบนี้ครับ ก็จะหายไปนะครับ นั่นหมายความว่า เบรกมือไฟฟ้าหยุดการทำงานแล้วนะครับผมตอนนี้เราปลดเบรกมือไฟฟ้าแล้วเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือเลื่อนเกียร์นะครับมาที่เกียร์ N ครับ มือข้างซ้ายของเรานะครับยังกดปุ่มอยู่นะนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำการนะครับ ปิด ปุ่มดับเครื่องยนต์นะ ให้เราใช้มืออีกมือนึงนะครับ ดับเครื่องยนต์นะอ่าตอนนี้เครื่องยนต์ยังติดอยู่เราก็นะครับ กดปุ่มดับเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ก็จะดับนะดับไปแล้วนะครับ หลังจากที่เรานะครับ ดับเครื่องยนต์แล้วมือฝั่งซ้ายเรานะครับ ยังกดปุ่มค้างไว้อยู่นะครับ เท้านะครับก็ยังเหยียบเบรกไว้อยู่นะครับ ให้เรานะครับ เลื่อน คันเกียร์นะครับมาที่เกียร์ N นะครับสองครั้ง ดึงมาด้านหลังสองครั้งครับ ครั้งที่หนึ่ง มันจะเป็นเกียร์ R นะครับ ครั้งที่สอง มันจะเป็นเกียร์ N ครับ ตอนนี้เกียร์อยู่ที่เกียร์ N แล้วครับ เราก็ปล่อยมือออกจากคันเกียร์ได้เลยครับ ปล่อยมาปุ๊บ ทีนี้แล้วลองค่อยๆปล่อยเบรกออกมาครับฟึบอ่าทีนี้ เราก็มาจับอาการดูว่ารถเลื่อนไหมรถเขยื้อนไหม ถ้าไม่เขยื้อนก็คือจบครับอ่านะครับง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองทำตามดูครับอ่าเดี๋ยวผมรวบยอดให้ฟังนะครับผมอ่ะฟังดีๆนะ เดี๋ยวผมสรุปเลยนะครับ ก็คือ ข้อหนึ่งเท้ายังอยู่ที่เบรกนะครับ ข้อสองกดปุ่มคันเกียร์เลื่อนจาก D ไป P นะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ ห้ามปล่อย step ที่สามครับปลดเบรกมือไฟฟ้าปึ๊บนะครับดูที่หน้าจอเบรกมือหายไหมโอเค ขั้นตอนที่สี่ครับ ดับเครื่องยนต์ครับ เรียบร้อยต่อมาครับผม ขั้นตอนที่ห้าครับ เลื่อนจากเกียร์ P นะครับมาที่ N ดึงมาสองครั้งตึกๆ แล้วปล่อยมือครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ยกเท้าออกจากเบรกครับ เรียบร้อยครับผมอ่านะครับ หลังจากที่เราจอดรถเรียบร้อยแล้วออกไปทำธุระของเราเรียบร้อยแล้วกลับมาบนรถนะครับ ทีนี้เราถึงเวลาที่เราจะต้องสตาร์ทรถแล้วนะครับขึ้นมารถเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ตอนนี้นะครับเกียร์อยู่ที่เกียร์ N อ่าเพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อกี้เราใส่เกียร์ N ปลดเบรกมือใช่ไหมนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้ขณะที่เกียร์อยู่ที่เกียร์ N นะครับพอขึ้นมาบนรถปุ๊บนะครับเท้าเหยียบเบรกผลักเกียร์นะครับผลักเกียร์จาก N ไปที่เกียร์ P ก่อน แล้วค่อยสตาร์ทนะครับมันถึงจะสตาร์ทได้ ถ้าเราขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ แล้วยังอยู่ที่เกียร์ N เราสตาร์ทรถมันจะไม่สตาร์ทให้ครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนก่อนนะครับว่าให้เรานะครับผลักเกียร์ไปที่เกียร์ P ก่อนนะครับผมมันถึงจะสตาร์ทได้นั่นเองนะนะครับดังนั้นจำไว้เลยเมื่อกลับขึ้นมาบนรถแล้วจะสตาร์ทรถดึงจากเกียร์ N ไปที่เกียร์ P ก่อน แล้วค่อยสตาร์ทนะครับผมอ่านะครับแถมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลดเบรกมือไฟฟ้าแล้วดับเครื่องนะครับอุ้ยตายแล้วอยากจะดึงเบรกมือไฟฟ้าขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับแต่เครื่องยนต์ดับไปแล้วทำยังไงล่ะนะครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับผมบอกเลยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับดับเครื่องไปแล้วต้องการดึงเบรกมือไฟฟ้าให้เบรกมือไฟฟ้าทำงานดึงได้เลยทั้งๆที่เครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับดับเครื่องยนต์ไปแล้วปุ๊บดึงเบรกมือไฟฟ้าปุ๊บเบรกมือไฟฟ้าทำงานทันทีครับโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งครับก็ได้ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ โอ้โห เจ๋งมากๆเลยนะเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับนะครับใครที่ขับรถ Toyota Corolla Cross Toyota Yaris Cross นะครับผมรถไฮบริดทั่วไปเนี่ยนะครับอ่าผมมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมายเลยกำลังจะตามมา ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกรถนะ เปิดแค่ประตูฝั่งเดียว ประตูอื่นไม่ปลดล็อกนะครับ ไว้สำหรับสาวๆนะครับที่ไปต่างจังหวัดไปที่เปลี่ยวๆนะครับ เวลาล็อกรถแล้วปุ๊บอ่ะปลดล็อกรถแล้ว เราเข้าประตูได้ประตูเดียว ประตูอื่นเปิดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะปลอดภัย ผมมีเทคนิคมาบอกนะครับผมรอติดตามได้เลยกด Subscribe ไว้รอได้เลยนะครับ แล้วก็เทคนิคอื่นๆ อีกมากมายกำลังจะตามมา แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วย กดไลค์ด้วย